ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง โอ้ต้องขอบคุณน้องบอสด้วย
อันนี้ลูกค้าเก่าแนะนำมาอีกทีนะครับจากนราธิวาส
<laughs> น่าจะใช้ยาวแล้วพี่ดูแล้วเนี่ย
ติดใจยังพี่
ผ่านครับคุ้มค่ามาก
เดี๋ยวกลับมาตรงหน้าวัดก็ได้
คุ้มค่ากับการรอคอย
ลูกค้ามานะครับ เกิดปัญหาครับซื้อรถมือ2มาครับจูนกล่องหลักมา อยากจะใส่กล่อง ECU นี่ก็บอกเลยว่าคลิปเลียวจัดเลยวันนี้พี่ลูกค้าขับรถมาจากใต้นะครับมาซื้อรถใช่ไหมพี่
ครับผม
พี่มาจากจังหวัดไหนครับ
นราธิวาสครับผม
นราธิวาส
ครับผม
คือมาซื้อรถที่กรุงเทพ
ครับ ครับผม
แล้วคือเจอปัญหาอะไรทำไมถึงโทรติดต่ออยากจะติดตั้งกล่อง ECU Shop เข้าไปพี่
ก็รถเขาก็ทำมาแล้วบางส่วนนะครับ
ทำมาแล้วเนาะ
แล้วก็ปรึกษากับน้องในทีมครับ
ครับผม
ก็ให้เข้ามาปรึกษาพี่อะครับก็
คือใจตรงๆคือพี่บอกว่ารถจูนกล่องหลักมา
ใช่ครับ
เนาะก็ ทำไมถึงแบบอยากเปลี่ยนใจมาเป็นกล่อง ECU Shop
คือผมก็ติดตามมานานแล้วครับตั้งแต่สมัยเริ่มเล่นรถแรกๆครับแล้วก็
ครับ
ห่างหายไปเพราะว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอได้คันนี้มาปุ๊บก็นึกถึงพี่เลย ครับผม
ครับผม คาดหวังไหมพี่ว่าวันนี้ว่า ใส่กล่องแล้วอยากได้กี่แรงม้าอะไรเงี้ยในใจอะไรเงี้ย
คาดหวังก็เพราะมีคันหนึ่ง ในคลิปของพี่อะครับ
ครับ ครับ
ก็มาทำแล้ว
ครับ
เลิกอย่างผมก็มั่นใจอยู่แล้ว
ครับ
ว่าต้องผลที่ออกมาต้องได้โอเคครับ
ชอบในตัวของรถ All New Dmax อยู่แล้วหรือไงพี่ไอตัวปีตัวนี้
ก็นี่เป็นคันที่สอง
คันที่2
คันแรกเคยใช้แล้วแล้วก็ผมก็ไม่ได้บรรทุกก็เลยขายไป
ครับ
เปิดได้คันนี้มาก็
ครับ
ซื้อเก็บ
อันนี้ก็คือ All New Dmax ตัวโฉมเก่าแต่เป็นเครื่องยนต์
ครับ
2.5 ลิตร เกียร์ออโต้นะครับเป็น VGS Turbo แล้วก็พี่เขาก็ พอประมูลรถมาซื้อมา มันเป็นเทอร์โบที่แต่งมาแล้วมีล็อกคีบเทอร์โบแปรผันแล้วแล้วก็สรุปง่ายๆก็คือมีการจูนกล่องหลักมาเขาก็อยากจะเปลี่ยนใจมาเป็นกล่อง ECU Shop Ultra Boost นะครับ
Okay.
ใส่สายไฟตรงรุ่นเลยไม่ต้องตัดต่อสายไฟก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เขาพักผ่อนก่อนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Dyno Test ราชบุรีนะฮะหรือ ECU Shop ดำเนินสะดวกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อ อ่ะตอนนี้ก็เซตสายไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเก็บเป็นระเบียบเรียบง่ายนะครับ จะได้ง่ายต่อการแบบเวลา service ทำอย่างอื่น maintenance อย่างอื่นนะครับ เสียบปลั๊กจบง่ายๆยุคนี้ เบนซ์ปกติ 2,500 VGS นี่
2,500 VGS เหรอพี่190
190หรูเลยฮะ
เฟี้ยวแล้วพี่
เฮ้ยแรงม้ามันใกล้เคียงกัน 1.9 เลยเนี่ย
พี่เอาเยอะเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไปได้แค่ไหนแค่นั้นอะ เบงเมื่อกี้เองยืนอยู่ด้านหน้าเองคิดว่ารถคันนี้จูนจบได้กี่ม้า
ผมว่าประมาณ190กว่าๆพอแล้วพี่เกียร์ออโต้
ปกติมัน ประมาณไม่เกิน200ม้ารุ่นนี้
ใช่พี่เกียร์ออโต้ด้วยครับ
เกียร์ออโต้แต่คันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเขาก็มีอย่างอื่นทำอย่างอื่นมาด้วย
หมกนิดหน่อย
หมวกล็อกคีแปรผันเทอร์โบแต่ boost 25
บูทมันไปได้ประมาณเท่าไหร่อะครับพี่
รุ่นนี้ boost ห้ามเกิน28ครับเทอร์โบเดิมนะ
Okay.
เขาล็อกคีบมาแล้วก็คือไม่ใช่เป็นเทอร์โบแปรผันแบบโดยใช้ มอเตอร์ควบคุมหรือ solenoid ควบคุมแล้วเก็บงานให้ลูกค้าตรวจเช็คหน้าห้องเครื่องเรียบร้อย พร้อมส่งกลับนราธิวาส ดู สิ่งที่ได้มาครับ บอกแล้ว เราไม่ตั้งความหวังแต่มันได้เกิน ความหวังฮะก็คือรถเดิม135แรงม้าที่ล้อนะครับแรงบิดด้วย 334.8 นิวตันเมตร นะครับจูนเสร็จ220ม้านะครับ แรงบิดได้550นิวตันเมตรโอ้โหพอกับการใช้งานแน่นอนแล้วก็ทำไมมันได้แรงม้าเยอะก็มันอาจจะไม่ใช่รถเดิม standard ทุกอย่างเขามีท่ออินเตอร์มาแล้วที่เขาซื้อรถมาครับมีท่ออินเตอร์ มีพัดลมไฟฟ้าแล้วมันลดอาการหน่วงของเครื่องยนต์ได้ระดับหนึ่ง แล้วก็กรองเปลือย มาใส่กรองเปลือยมานะครับ อย่างอื่นก็เดิมๆนะครับล็อกคีบแปรผันก็ มันก็ได้ boost ไวมาไวกว่าเดิมอะแต่ถามว่า ใกล้เคียงกับเทอร์โบเดิมไหมใกล้เคียงกันแต่แค่ได้อารมณ์ตอนแตะมัน boost มาไวกว่าเดิม นะครับแต่ถ้ารถขับใช้งาน บางครั้งผมก็ไม่แนะนำแต่นี้พี่เขาซื้อมาท่านี้ ก็ต้องไปท่านี้นะครับ จะไปแก้ไขอะไรเยอะแยะไม่ได้เพราะว่านี่เสร็จปุ๊บพี่เขาขับกลับนราธิวาสเลย หลังปรับจูนตอนแรกบอกพี่ไว้ ผมคิดว่าไม่น่าเกินไม่น่าถึง200ม้า เนาะด้วยกองเปลือยด้วยการล็อกคีบเพราะผมก็ยังไม่รู้ทรงรถพี่เลยว่ารถพี่อะบูเท่าไหร่ ได้แรงม้ามาโอเคไหมพี่
ตกใจครับผม <laughs> ไม่ได้คาดหวังครับพอเห็นตัวเลขแล้ว สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆไม่ผิด
ถ้าถามว่าแรงม้าไปได้มากกว่านี้ไหมได้แต่ผมมองว่าถ้าแรงม้าเยอะเกินเกียร์ออโต้ไม่ไหวพี่
ครับผม
เดี๋ยวมัน
ครับ
เอาแค่ step ใช้งานเนาะ
ครับ ก่อนเหนียวๆทนๆอึดๆครับผม
ขับ ใช่เพราะพี่ต้องขับทางไกลอะแช่ยาวๆเนาะ
ใช่ครับผม
นะก็เอาพอดีพอดีเดี๋ยวให้พี่ออกไปลองนะพร้อมยังพี่
ใช่ครับ ครับผม
แอปไม่มีอะไรมากกดเชื่อมต่อครั้งแรกครั้งเดียวนะพี่นะ
ครับผม
กดหัว ECU กด add device เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันรหัสกล่องมาละส่ง connect นะครับก็คือเชื่อมต่อมันจะบอกว่าให้เอานิ้วไปกดปุ่มที่รีโมทหนึ่งครั้งเพื่อเชื่อมต่อครั้งแรก นะครับ เนี่ยเชื่อมต่อเสร็จแล้วคราวนี้พี่ก็สามารถปรับโหมดผ่านมือถือได้แล้ว ศูนย์ปิดกล่องโหมด1จูนใช้งานทั่วไปโหมด2แรงม้าสูงสุดนะครับแช่ยาวได้สบายพี่ลองดูมันจะเปลี่ยนให้ AI เปิดได้เฉพาะในมือถือมันก็จะเป็นโหมดที่วิเคราะห์การขับของพี่
ครับ
ออกเป็นไฟล์จูนอัตโนมัติโดยมาเรียนรู้จากการเหยียบคันเร่งของเราอันนี้คือฟังก์ชันเกจวัดครับกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็น เกจวัดมีแถบวัดรอบเครื่องยนต์ให้มี location มีวัด boost มีวัดแรงดัน common rail แล้วก็วัดความเร็ว GPS
ครับ
ส่วน I ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกด Facebook กับ Line ก็ลิงก์เข้าสำนักงานใหญ่
ครับผม
ECU Shop สุวรรณภูมินะครับแต่คันเร่งครั้งแรกเป็นไงพี่ไวกว่าเดิมไหมพี่
โอ้ดีครับต่างกันเห็นเลย
ผมเปิดแค่เบอร์1พอพี่ก็น่าจะพอดีกับพี่แล้ว
ครับ เบอร์หนึ่งไหน เอากล่องสอง
โหมด2พี่ลองดูครับ
แล้วก็คันเร่งหนึ่ง
คันเร่งเบอร์1พอแล้วครับ
ครับผมไวครับหนึ่งก็โอ้
ลองดูพี่ ยกนิ้วเลยพี่ แตกต่างกว่าตอนมาไหมพี่
สุดยอด
สุดยอดเลยเหรอพี่ feel
smooth
อารมณ์ประมาณไงพี่
smooth นิ่มนวลหนักแน่น นี่ไม่เวอร์นะ
ไม่ได้เอาใจผมนะเอาตรงๆนะ
ไม่ ถ้าไม่ได้ผมก็จะให้พี่ทำใหม่ไง
<laughs> พี่ลองดูกดปุ๊บไม่มีควันนะครับผมจูนให้เลยคือเน้นแรงไร้ควัน
โอ้โหชอบมากพี่ชอบมากชอบมาก
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากแนะนำพี่เนาะเรื่องกรองอากาศเปลี่ยนไปแล้วกรองแต่งจริงแต่แนะนำประมาณ
ครับ
5-6 พันกิโลถอดมาล้างฉีดน้ำล้าง
ครับ
ตากแห้งนะครับจะได้อยู่ยาวๆทนๆ ตอนขับมา remap ถ้ากดเต็มคันเร่งควันเยอะไหมพี่
โอ้เยอะมากครับ
เยอะเลยครับพี่
step สามนี้แบบผมไม่โอเคไง
โอ้โห
คือมัน
ควันมันท่วม
อีกอย่างแล้วก็ อายุเยอะแล้วเนาะ
ครับพี่
จะไปวัยรุ่นเดือดร้อนชาวบ้านอย่างเงี้ย
ขับใช้งานด้วยพี่แล้วรถมันช่วยลดมลพิษอะพี่ยุคนี้
ใช่ ครับผม
ฟังจากปากลูกค้าแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันรถมันเหมือนแบบฟื้นคืนชีพอะเปลี่ยนเลยจากที่รถเคยควันท่วม ในการจูนกล่องหลักมา พอมาใส่กล่องพ่วงปรับจูน real time ได้จบเลย ควันไม่มี อัตราเร่งดี แล้วก็ได้เห็นแรงม้าแรงบิดจริง ๆ บางคนมีคำถามถามผมมาครับ เสมอเลย บอกว่าเฮ้ยจูนใช้งานจะไปจุดขึ้น dyno ทำไมล่ะเปลืองตังค์โอ้ต้องไปเสียเงินเพิ่ม ผมถามพี่ ทุกคนเลยที่เข้ามาชมนะครับ เสียเงินในโปรโมชั่นที่ผมจัดให้เนี่ย ผมช่วยออกแบ่งเบาค่าใช้จ่ายตรงนี้ไป เพิ่มอีกแค่ประมาณ1,000กว่าบาท ที่ปลอดภัยกว่านะครับ ได้เห็นแรงม้าแรงบิด ถ้าเกิดเครื่องยนต์หรือรถเกิดมีปัญหาช่วงล่างมีปัญหา อยู่บน dyno เราแก้สถานการณ์ได้ทันนะครับ เรามีเบรกกด สามารถหยุดรถได้ชะลอรถได้นะครับ ประหยัดกว่าตัวเลขทุกอย่างมันยืนยันไม่ต้องโกหก แล้วก็ที่สำคัญคือทุกคนน่ะมนุษย์เราอะทำเราใช้รถอะยานพาหนะ ทุกคนอะอยากรู้อยู่แล้วว่า รถเราเนี่ยพอเพิ่มสมรรถนะให้รถมันดีขึ้นไปเนี่ย มันได้แรงม้าเพิ่มเท่าไหร่ ทุกคนอยากรู้หมดแหละครับ คราวนี้เราไม่ต้องไปเดานะครับ ทุกอย่างตัวเลขมียืนยัน แล้วก็ dyno test ที่ขึ้นกันเนี่ยมันก็เป็นมาตรฐานตามสากล ยกเว้นเพราะว่าลูกค้าแบบอยู่ไกลมันนี่ห่างไกลจาก dyno จริง ๆ ไม่มีโอเคอย่างนั้นอะค่อยว่ากันถ้าถนนมันโล่งจริง ๆ เลยโอเค ก็จูนถนนได้นะครับ ไม่ได้บอกว่าห้ามจูนถนนโอเค ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับกับการติดตั้งกล่องเพิ่มสมรรถนะ หรืออยากจะปรึกษาเรื่องการทำรถ สอบถามมาได้เลยนะฮะเบอร์สายตรงนะฮะ0865339916 นะครับ รวมถึงเพจ Facebook @ECU SHOP Tuner แล้วก็ Line ด้วยที่ขึ้นไว้ให้นะฮะ ยังไง ใครติดต่อผมไม่ได้ อย่า add เบอร์มือถือผมนะครับ ให้กด Line ID กดดูเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ
Okay.
มันจะมี Line ID ให้เลยกดลิงก์กับเพจ Facebook กดเข้าไปได้เลยนะครับ ใต้คลิปผมเนี่ยมันจะมีเขียน description หรือดูเพิ่มเติม มีลิงก์ให้แล้วนะครับ แล้วก็วิงวอนนะฮะขอร้องนะฮะ call center นะฮะแก๊ง call center ทั้งหลายนะครับ ไม่ต้องโทรหาผมนะครับ ผมบล็อกให้หมดครับผมอย่านะครับ อย่าโทรมานะครับ คุณอย่าสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นนะครับ โอเค ไปก่อนครับ